สบายดีป้าลุง
เลือกฝนตกแล้ว
วู้ฝนตกระวังผ่าผ่าเด้อ
สาดสาดเก็บสาดหน่อยเร็วๆ
โอ้ยเอาสาด
เมื่อยเด้
ไปก่อน
หากระล่างโหลดแล้ว
ทางวันแรกว่าที่ฝนตก ว่าที่เป็นหลุมน้ำ
จะแม่นขากเนาะ จ้องอยู่สะบัดนี่สู โอ้ย
โอ้ดีแหละลิน ลินน้ำพ้นก่อนลินน้ำอือ อาพ่อฉันเนี่ยหนึ่งแม่สองพันในสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้องอยู่ใส่วะ
พ่อฉันแม่ไหนเนี่ยสองพัน สองพันทำ มันเปียกแน่เลย
มีเงินรับไปได้ก็ดีนี่
สองพัน
สองพันบาท
สองพันกีบ ถ้าซื้อลูกอมสองพันเขาก็เลยเหลือสองพันกีบ
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
เจ้าเป็นไผ
เมื่อ เมื่อนี่จะไปเล่นน้ำน้อง
เจ้าเป็นไผ
เป็นไผกะ เป็นการ อืม ไปไปเล่นน้ำน้องไปเล่นน้ำน้อง ไปเล่นน้ำน้อง
ไปหาจ้องมาให้พอไปเร็วๆเปียกเลยนี่ พี่ไปพี่ ไปเอาบักอ้วนมาให้คนด่ามาอีกก่อน จักสิมาด่ามาหยังเนาะ หลายคนก็บ่ชอบ บ่ชอบก็บ่เป็นหยัง เนาะ เข้าใจนะ ถ้าคนไม่ใช่อ่ะแค่หายใจก็ผิดแล้ว อืม เห็นจ้องอยู่บ่ล่ะบัดนี้สู ไวๆไวๆ ไป ถือใจ เปิดประตู ปิดประตู เออผักบั่วข่อยกำลังออก
พ่อ
ว่า
เขาบอกว่า
โอ้ยผักอีตู่กูนี่ยังมากินวะ ย่างไป
พ่อไอ้ไอ้ดำ เขาบอกว่าไอ้ดำใหญ่เย็บเจอจะโป่งนอน เอาไปเลยไปเลย
มึงดูกูกูแล่นจนสิบ่ได้แล้วพู้น ดากก็พอดาก <coughs> มาเล่นน้ำมาน้ำไอ้อ้วนนี่เร็วๆมาเล่นน้ำน้ำไอ้อ้วนเด้อแก้เสื้อก่อน
ฮะ
ถอดเสื้อ
พ่อเขาขอใส่ตัวนี้เบอร์
ตัวอะไรอีก
ตัวนี้ตัวนั้นมันหน่อย
แก้เสื้อผ่านไว้พี่มึงดูผูดำคือหรืออยู่โอ้ถือใจอืม
อืม
ผูเบิ่งฮะโอ้ยกูขี้เกียจเด้หนาวมึงเอ๋ย
อืม
ไหนฝนหยุดตกเลย
พ่อมาใส่ออกแต่ตอนนี้ทำนี่
บอบอบอเอาตัวใหญ่นะลอยยากปูเอาตัวอยู่สาวปู
อยากเอาตัวนี้
อืมนาน
อืมมันหัดนะเป็นตาหัด
สิหัดอีสัง
ว่าอีพ่อมีแต่กินยังล่ะ
อืมคันแก่กางเกงออกอย่างก็เป็นตาเบิ่งค่ะอันถอดกางเกงให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ปะสิหื้อให้ยังเสียหาดงามคาอยู่นี่บ่หัดก็สร้างดึงไว้
หัด
สิหาดอีหยังดึงไว้นี่จ่องอันนี้ไว้
ที่ข้านดึงที่ข้านดึง
สิลงอยู่นี่
ต้องแต่ว่าทำทีนะ
ใส่ส่งนะดึงขึ้นดู
อ้าพ่อหาปลาขอเจ้าเริ่มใหญ่เลย
อืม เบิ่งนี่หนีบดูดึงลงใส่ที่ไหนพอแหละข้างเดียวแหละ
เป็นอย่าง
มันหนีบลงไปนี่ต้องโลดน้ำถ่วมหัวโดดไปไกลๆเด้อ
โอ้
ลงไปอืมโดดไปไกลๆ <laughs> ถึกใจเอ้ามันก็ฟูขึ้นไวแท้วะหึ
เจ็บขาเลย
หึ
มันจุกขา
อืม
พ่ออยากเมื่อเด้ ขอแหน่กำหนึ่ง โอ้ไปบ่งปลากินก่อน พ่อ
อืม
น้ำสามขึ้นหน่อยแท้
มาฝังเหรอ
ไปหาน้ำสามใหม่
เบิดแสง
พ่อเจ้าขอเอาน้ำสามมาเติมใส่อีกเถอะ มันหน่อยอะ
มันหน่อยแล้วของเอาขึ้นอัน ของเอาขึ้นอันโต๊ะกะ
เอาจะเอาขึ้นโลกะบ่บ่ บ่
อืม ลอยไปไกลๆสิให้ปลากินอาหารนี่ น้ำท่วมหัวนะครับ ท่านผู้ชมเอ๋ย ขนาดผู้ใหญ่ยังท่วมหัวแล้ว
เป็นนังเงือกก็หายอะไร
เป็นนางเงือกนางด่างหยังก่อนเดี๋ยวนี้ ผีเสื้อสมุทรหั่นติ
หายตัว หายตัว
ถูกใจ โทรมาว่าอีพ่อมาเอาเราแหน่เราอยากไปโดดน้ำนองค่ะ
เขาเขาบอก
มันก็กินเบิดไวเท่านี้
เขาบอกประเทศนำประเทศบอกว่ายังยังดำหน้าบทมาดำ
ผู้ลอยไปผู้ลอยไปผู้ ลอยไป ตะกี้ลอยน้ำบ่ได้เป็นนะ
ฮะ
มันมาเป็นญ้อนเสื้อชูชีพ
พ่อปลากินบ่น่ะ
อืม
สิลอยไปเอาปลา
จับขึ้นมาปิ้งนะ จับเอาปลาขึ้นมาปิ้งนะเดี๋ยวๆๆซุ่มใหญ่นะ
พ่อว่าลงไหนนะ
ถูกใจครับเก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวสิไปเคลียร์ขยะก่อนให้มันไหม โอ้ยเมื่อย มันตกนะแต่ว่าฝนนี่วะ